ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ไม่มีชื่อในประกาศรายชื่อผู้สมัคร มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการอย่างไร สำหรับในประเด็นนี้นะครับ ทางกกต.เขาได้ชี้แจงว่า กรณีที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งเนี่ยเขาไม่รับสมัครผู้ใด หรือไม่ประกาศรายชื่อบุคคลใดเป็นผู้สมัคร รับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ให้บุคคลนั้นมีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาภายใน 7 วัน นับแต่วันที่ไม่รับสมัคร หรือวันที่ประกาศรายชื่อผู้สมัคร นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่กรณีนะครับ เมื่อศาลฎีกามีคำวินิจฉัยเช่นใดแล้วเนี่ย ก็ให้ศาลแจ้งคำวินิจฉัยไปยังผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง เพื่อดำเนินการตามคำวินิจฉัยต่อไปโดยเร็ว นะครับ ตรงนี้ก็เป็นกรณีที่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ที่ไม่มีชื่อในประกาศรายชื่อผู้สมัครนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการดังนี้นะครับ